สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว เหลี่ยม โอ้ ก็ตอนนี้นะผมก็โอ้โห ผู้ติดตาม 200,000 คนก็ดีใจเหมือนกันนะ แต่วันนี้เราจะมาเริ่มต้นกัน เราจะมาได้เห็นว่า การเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีมันต้องเป็นยังไงล่ะแต่ในช่องประจำบุญผมก็แค่ 26 28 เอง แต่ว่าก่อนที่จะไป อย่าลืมกดและกด subscribe ด้วยนะ ถ้าคุณไม่กดแล้วก็ผมจะส่งสปอนบ๊อบไปที่บ้านคุณ มานะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว นี่ไงเซตคอมผม แต่อย่างแรกเลยเราก็ทำการเล่นเกมก่อน ให้เราเล่น Brookhaven กันดีกว่า นี่เล่นอัปโหลดคลิปแม่งเลย สวัสดีครับ ผมเหลี่ยมนะครับ และวันนี้ผมจะมาหลอกคุณ เหลี่ยมหลอนวิญญาณหลอน เอ้ย ไม่ใช่แล้ว มันต้องแต่งให้ตรงด้วยนะ เอ้ยเอ้ยทุกคน ผมต้องแต่งให้ตรงนะ พุทธ พุทธ โอ้โห ไม่ตรงเลยวะ ผมวิ่งเร็วมากตอนนี้ เดี๋ยวผู้ติดตามคนดูเท่าไหร่ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย แสนกว่าคน เฮ้ย แสนกว่าคน เย้ ดีใจ แฮปปี้สุดๆ เลย ดูจากหน้าเหลี่ยมผม เย้ แต่วันนี้เราออกไปดูโทรศัพท์เครื่องคอมกันดีกว่า นี่ไงโนเกีย ได้เงินโคตรเยอะเลย นะไข่ เอ้ย อะไรของมัน โอ้โห มันขึ้นไปสูงเกิน โอ้โห โทรศัพท์เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมไปซื้อคอมอะไรก่อน มีตังค์ตั้งหลายบาท ซื้ออะไรดีวะ นี่หรือเปล่า เฮ้ย ของไม่ดี 20K จะซื้ออะไรเนี่ยเรา ตังค์มันเยอะ ตังค์มันเยอะ โอ้ย ซื้ออะไรดีวะ โอ้โห ผมเปิดกล่องสุ่มดีกว่า เอ้ย เกลืออีกแล้ว อีหยังวะ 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 อีหยังวะนี่ อีหยังวะนี่ อะไรวะ มานะ เราก็ตามกันไปเลย วันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิปกันนะครับ เล่นแบบอะไรดี เล่นแบบนี้ละกัน สวัสดีครับ ผมเหลี่ยม และวันนี้ผมจะมาหลอกคุณ เหลี่ยมผีวิญญาณหลอน เกย์ อาทิตย์เสร็จแล้ว เชื่อมต่อไร้สายกันเถอะ นี่เอาไปกิน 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 นี่ไง ดูรับประกันจากโล่แสนซับของผม เงินตั้งเป็นแสนแล้วต้องตกแต่งบ้านซะหน่อยอะ จะตกแต่งยังไงดี มาหาของเล่นดีกว่า อันนี้ได้ไหม อันนี้ได้ ไม่ใช่แล้ว อันนี้มี อันนี้ของที่ผมไม่ต้องการ ฟิตเทจอะไร ไม่ต้องการ สนุกเหรอเคย เกมอิงคืออะไร ผมต้องซื้ออันนี้เหรอ ผมว่าผมไม่เอาดีกว่า โอ้ย แต่อย่างที่สองเลย คือวันนี้ ผมเนี่ยจะมาสตรีม ใช่ แต่ต้องขอเตรียมอุปกรณ์พร้อมก่อนละกัน 30 นาทีผ่านไป โอเค วันนี้ผมก็จะมา live stream กันนะทุกคน live stream แม่งเลย สวัสดีครับ ผมเหลี่ยมนะ ผมชื่อเหลี่ยมนะทุกคน เหลี่ยม เหลี่ยมเป็นผู้ติดตาม เหลี่ยม แต่วันนี้เหลี่ยมก็ขอตัวกลับก่อน บ๊ายบายครับ เฮ้ยวันนี้ผมง่วงนอนมากเลย นอนดีกว่า เงียบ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  แต่ทุกคนตอนที่รออยู่ ผมขอ ASMR แป๊บหนึ่ง เราจะได้ยินเสียง ASMR แล้วนะ กินต่อ เป็นยังไงล่ะ โอเค แต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาไอติมสดที่เดิม แต่ว่าเดี๋ยวผมไปดูราคาบ้านก่อนว่า บ้านแต่ละอันมันราคาเท่าไหร่เพราะผมจะไปซื้อบ้านยังไงล่ะ โอ้โห ครับ 0 5M บิลเลียน โอ้ ไม่เอาดีกว่า ราคาแพงเกินไป ราคาแพงเกินไป เออจะกลับมาทำไมเนี่ย เดี๋ยว ASMR แป๊บหนึ่ง แต่นี่เป็น ASMR แบบเล็กๆ ไม่ค่อยมีอะไรมาก โอ้ อร่อย สวัสดีครับ ผมเหลี่ยมนะครับ วันนี้ผมจะมาไลฟ์กินเกมนะครับ บ๊ายบายครับ ผีหลอกวิญญาณหลอน ตัดให้มันตรงๆ ตรงเจี๊ยบ โอ้ย ตรงมาก ตรงเป๊ะ เป๊ะ โอเคนะครับทุกคน ทุกคนครับ แต่ว่าตอนนี้ผมกำลังรอโหลดคลิปอยู่นะ อือหือ โอ้ มีผู้คนดูเยอะเลย ดีใจมาก ดังแน่เลยเรา <laughs> แต่ในชีวิตจริงไม่ค่อยดังแหละ โอเคนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จบคลิปกันที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปการเป็นยูทูบเบอร์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดติดตาม ถ้าคุณไม่กดแล้วก็ผมจะส่งสปอนบ๊อบไปที่หน้าบ้านคุณ แล้วก็พูดว่า กดซับ